เปลี่ยน background ของ ห้าสิบเอ็ม นะครับ เรากำหนดสีให้มันเหมือนกับตัวพื้นของ report แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการเปลี่ยนสีให้มันวิ่งไปตามค่าใช่ไหมฮะ เรานั้นไปที่ background ที่ generate general นะฮะ แล้วก็ไปที่ effect background เห็นไหม background เห็นไหมครับ มัน on อยู่ ถ้าสีสันหรือตัวหนังสือหรือข้อมูลที่มันเป็น detail แล้วมันมีคำว่า fx ก็คือฟังก์ชันนั่นหมายความว่าเราสามารถกำหนดฟังก์ชันให้มันมีวิธีในการเปลี่ยนสีเปลี่ยนต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจะกด fx ใน fx นั้นเราจะทำการกำหนดถ้าเราจะบอกว่าเออถ้าสีเนี่ยมันเลย ห้าสิบ ล้านแล้วให้มันเป็นสีเขียวใน background เป็นสีเขียวตัว green background จะทำยังไงดีครับ ผมก็มีสูตรนะมีสูตรผมเขียนเอาไว้ให้อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะนะฮะมีเขียนสูตรฮะอันแรกเลยตัว year sale K P I background นะฮะเห็นสูตรอันแรกไหมครับ if เห็นไหมฮะ if
อืมอันนี้ทองคำทองคำทุกคน
ครับ if total sale นะครับ ถ้า total sale ที่เราได้จากใน Card เนี่ยมันมากกว่า sale target เออ ถ้ามากกว่ามันก็เป็นดีใช่ไหมเออ มันต้องเป็นสีเขียว ดังนั้นเราก็จะให้ if ก็จะเป็น green background นะครับ
อืม
ถ้ามันไม่มากกว่าล่ะ มันก็จะเป็น red background ดังนั้นผมเขียนสูตรขึ้นมาก็คือตัว sale ตัว year sale K P I background นะฮะ ผมเขียนเอาไว้ให้ละนะครับ ใช้ if clause ง่ายๆ ก็คือเอาค่านี้มากกว่าหรือน้อยกว่าค่านี้ ค่าตัว target นะครับ
อืม
ก็จะเป็นสีเขียว
อืม
สูตรที่จะใช้นะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัว sale ตรงนี้ครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะฮะ year sale K P I background เห็นไหมครับ ถ้า total sale total sale คืออะไร total sale จริงๆ แล้วมันก็คือ sum นี่แหละนะครับ ผมเขียนสูตรเอาไว้เฉยๆนะครับ ตัว total sale อยู่ตรงนี้ครับ total sale นะครับนะฮะตัว total sale นะครับ ก็คือเอายอดเซลล์เมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเซลล์อยู่เนี่ยเอามารวมกันเฉยๆ ใช้ฟังก์ชัน sum ก็จะเป็นฟังก์ชัน total sale นะครับ ตอนนี้ Card เนี่ยมันทำ total แล้วนะครับ เนื่องจากมัน sum เข้ามาแล้ว แล้วถ้ามันมากกว่า ห้าสิบ ให้มันพื้นสีเขียว ดังนั้นเรากดไปที่ Card นี้ไปที่ format ไปที่ effect ตรงนี้กดฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เราเรียนมา สอง สัปดาห์แล้วเราใช้ gradient นะการไล่เฉดสี เราเรียนเรื่องของการใช้ rule กำหนดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือจะเป็นค่าตัวเลข number ก็ได้ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการ fill value fill value ก็คือคำว่า fill ก็หมายถึงสูตรต่างๆ ที่เราเขียนขึ้นก็คืออยู่ในตารางอยู่ในข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ สูตรที่เมื่อกี้เราเขียนก็คือ yearly K P I background ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเราไปหาสูตรที่เราเขียนไว้ Yearly เค พี ไอ background ตรงนี้เซลล์นะเราพูดถึงเซลล์อยู่นะฮะตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะเลือก year เค พี ไอ เค พี ไอ background แล้วกดเข้าไปครับปึ๊บแล้วก็ apply โอเคอ่าเป็นสีเขียวแล้วไหนลองปี สองห้าหกสาม ดูที่ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับ มันเป็นสีเขียว เอ้ย ก็ไม่ยากนะ ถ้าเรามีกำหนด เค พี ไอ เอาไว้ต้องมีกำหนด เค พี ไอ ก่อนนะ กดคีย์กำหนด key ไว้ เรากำหนดเฉดสีที่เราต้องการนะ เป็นเป็นสูตรเอาไว้เลยเก็บเอาไว้ สีมันจะได้ไม่ไม่กระจาย